วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ช่วงวัตถุมงคลวันนี้นะบอกเลยว่าเป็นวัตถุมงคลที่ ยี่สิบปีอ่ะ
โอ้โห
ยี่สิบปีแห่งการรอคอย เป็นวัตถุมงคลที่ว่าเรา เราได้สั่งหินเนี่ยเอาไว้ อันนี้เป็นวัตถุมงคลที่มาจากหิน
มาจากหิน
อ่าเป็นหินที่เราได้สั่งลูกศิษย์เอาไว้ ว่าให้เอาให้เอาหาหินประเภทเนี้ยมาให้เราหน่อย เหตุผลก็คือเมื่อสมัยนั้นเนี่ยเรามีลูกศิษย์คนหนึ่ง อ่าเป็นหุ้นของเจ้าเจ้าของบ่อนแกนติ้งที่มาเลเซีย ลูกเคยไปไหมไม่เคย
ไม่เคยครับเกนติ้งไม่
ไม่เคย
อ่า
เคย
ก็ลองไปดู วิวสวยดีแต่มึงโดนแดดตั้งแต่เข้าเลยกูรับประกัน <laughs> วางฮวงจุ้ยทุกเม็ด สมัยนั้นเนี่ยเขาต้องการต้องการวัตถุมงคลคือของที่เกี่ยวกับระบบเหมาซานในเรื่องกิน เอาไปให้ คนที่เป็นลูกน้องอ่ะเจ้ามือในการแจกไพ่บาคาร่าสมัยนั้นน่ะ แจกไพ่คือเป็นเจ้ามือการพนันน่ะในบ่อน พกติดตัวเพื่อกินคนมาเล่น ยุคยุคนั้นเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนี่สัตว์นี้ยังไม่มีชื่อนะ ก็คือยังไม่มีใครรู้จัก แต่พอเรื่องนี้หลุดออกมาเนี่ย ปี่เซี๊ยะเนี่ยก็คือเจ้าตัวเนี่ยเป็นที่รู้จักเลย คือมันเพิ่งจะมีชื่อมาได้ในยี่สิบปีนี้เองปี่เซี๊ยะเนี่ยมาจากว่าตอนตอนนั้นเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยมันหลุดออกมา อันนี้เป็นหินที่เหมาซานเรียกว่า หัวใจหัวใจแห่งไฟ งงไหม ไม่งง
ไม่งงค่ะ
งงไม่งง หัวใจหินหัวใจแห่งไฟก็คือเป็นหิน ที่เกิดจากการจุดระเบิดของลาวาในภูเขาไฟ แล้วเกิดการแข็งตัว เกิดการแข็งตัวขึ้น ลาวาในบุลาวาที่อยู่ในดินเนี่ยในวิชาเหมาซาเนี่ย ถือถือว่าเป็น อ่าถือว่าเป็นเลือด
อืม
เลือดของมังกร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นพลังงานที่มีความรุนแรงมาก แม้กระทั่งภูเขาเนี่ยก็คือเกิดจากการดันของลาวาขึ้นมา
ค่ะ
ภูเขาต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆที่นูนนูนนูนในโลกเนี่ยเกิดจากการดันของพื้นเปลือกโลก
อืม
ที่ตัวที่เป็นตัวพลังงานที่การขยับของพื้นเปลือกโลกก็คือลาวา
ลาวา
เหมาซานบอกอย่างนี้มา สี่พัน ปีแล้วไม่ใช่เพิ่งบอก
อืม
ก็คือในระบบเต๋าเนี่ยบอกเรื่องนี้มา สี่พัน ปีแล้ว แล้วก็สืบทอดต่อมาเรื่อยๆแต่ส่วนตัวเหมาซานเนี่ยมีมีอายุแค่พันกว่าปี ไม่นานมาก พันกว่าปีไม่นานมากแต่มีบรมาจารย์มาก่อตั้งสำนักเหมาซานเนี่ยในช่วงไม่กี่ร้อยปี แต่ตัวเหมาซานมีมานานแล้วก็คือคนที่มาสอนวิชาเนี่ย
ค่ะ
ได้ลงมาในโลกมนุษย์ตามความเชื่อเขานะนานแล้ว แต่สำนักเหมาซานคือภูเขาหัวซานเนี่ยเพิ่งตั้ง มาในช่วงอายุไม่นานนี้เอง
อืม
ในวงรอบของจักรพรรดิหนึ่งหนึ่งรอบไม่นานนี้เอง
ค่ะ
แต่วิชาเนี่ยเป็นสิ่งที่ระบบเต๋าบอกเอาไว้นานแล้ว ว่าในเรื่องการเกิดพลังงานธรรมชาติ สิ่งนี้นี่ ปัจจุบันเนี่ยหาหินประเภทนี้ที่เป็นของจริงเนี่ยยากมาก
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นหินอัดสี
อืม
ถ้าไม่หินอัดสีก็คือจะเป็นหินที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกัน
ค่ะ
ที่ไม่ไม่ไม่ใช่หินหินประเภทนี้จริง อ่าหินประเภทนี้เนี่ย เขาเชื่อว่ามันนำมาซึ่งพลังงาน ดึงดูดแห่งโชคลาภ
ค่ะ
คือถ้าเราพกติดตัวไว้เนี่ยโชคลาภมันจะถูกดึงดูด
อืม
เข้ามาหาเราแบบเร็วๆ
แบบรวดเร็ว
อ่าโชคลาภการเงินการงานทุกอย่างที่เป็นเรื่องดีเนี่ยมันจะดึงดูดเรามาแบบรวดเร็วนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมวิชาสุสานถึงให้ดูภูเขา การที่ภูเขาสูงสวยๆก็เกิดมาจากลาวาตัวเนี้ยดันภูเขาขึ้นมา อ่าแล้วภูเขาเนี่ยมีสิ่งนี้อยู่ด้านใน ซึ่งเป็นจุดเหมือนเลือดมังกรที่กระตุ้นให้ภูเขานี้มีพลังงาน
อืม
หินเนี่ยหนึ่งก้อนบางทีเนี่ยเป็นตัน ได้เนื้อหินที่เอามาทำเรื่องนี้จริงๆเนี่ย น้อยมากไม่ใช่ได้ทุกก้อน อย่าง
ต้องเลือกด้วย
หินหินตัวเนี้ยนำเข้ายากมาก
เออ อาจารย์อย่างลาวาที่อันเนี้ยคือต้องตกลงไปในน้ำเหรอหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องอยู่ในต้องอยู่ในดินที่เป็นภูเขา
อ๋อ อ๋อที่ต้องปะทุออกมาใช่ไหม
ต้องมาจากต้องมาจากภูเขาไฟ
อืม
ก็คือต้องดันมาบนพื้นดิน
อ๋อค่ะ
อ่าต้องดันมาบนพื้นเปลือกโลกไม่ใช่ลงไปอยู่ในน้ำลงไปอยู่ในน้ำเนี่ยจะถูกเอาไปใช้อีกระบบหนึ่งของเหมาซาน
อ๋อ อืม
แต่ถ้าดันขึ้นมาบนพื้นดินเนี่ยจะมีผลกับสิ่งพลังงานชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนพื้นโลก ไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นสัตว์ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆง่ายๆนะวิธีการทดลองพลังงานของหินเนี่ยมีวิธี
อืม ค่ะ
ถ้าเราปลูกต้นไม้เอาไว้แล้วต้นไม้มันเหี่ยว ต้นไม้มันเหี่ยวแห้งไม่เจริญงอกงามเราไปฝังดู ฝังในกระถางต้นไม้แล้วรดน้ำปกติ มันจะทำให้ต้นไม้นั้นกลับมามีชีวิตแบบสวยงามเหตุผลก็คือในตัวหินเนี่ยมันมีพลังงานที่ไปกระตุ้น
อืม
ไปกระตุ้นให้พลังงานต้นไม้เนี่ยมีชีวิตขึ้นมา
ค่ะ
อ่าไปทำไปไปกระตุ้นให้ต้นไม้เนี่ยซึมซับพลังงานชีวิตจากหินขึ้นมา
ค่ะ
มันก็เปรียบเสมือนกับคนที่ได้วิตามิน อัดเข้าไป
เสริมอยู่ตลอด
คราวนี้ในระบบเหมาซานเนี่ยมันมีสัตว์สวรรค์เยอะสัตว์สวรรค์คือสัตว์ในตำนานของเหมาซาน
อืม
ปี่เซี๊ยะเนี่ยเป็นหนึ่งในลูกมังกรทั้งเก้า มังกรเนี่ยมีลูกอยู่เก้าชนิด
เก้าชนิด
อ่าปี่เซี๊ยะคือหนึ่งในนั้น
อืม
คุณสมบัติของปี่เซี๊ยะเนี่ยพวกเล่นการพนันชอบก็คือว่ามีปากที่ใหญ่ แต่ไม่มีทวาร
ไม่ขี้
เปรียบเสมือนกับกินแล้วไม่ขี้คือกินแล้วไม่คายออก
คือไม่ออกอ่ะ กินกินแล้วไม่ไปไหน
กินแล้วมันไม่ไปไหนใช่ก็คือกินเนี่ยไปอย่างเดียว
อืม
มันก็เลยกลายเป็นสัตว์สัตว์สวรรค์ที่คนเล่นการพนันมักพกติดตัว
คือกินไม่มีจ่ายใช่ไหมอาจารย์ประมาณนั้น
อืม
อ่าประมาณนั้นเลยเหตุผลที่ เรามาใช้ติดตัวนี่จะเรื่องการพนันอย่างเดียวเหรอไม่ใช่ มันจะดึงโชคลาภเข้ามาหาเราและโชคลาภเนี่ย มันจะไม่หลุดไปจากเราเขาเชื่อว่า
อืม
อืม
แบบนั้น หินปี่เซี๊ยะใครก็แกะได้
ใช่
ใครก็ทำได้แต่บอกเลยว่าปี่เซี๊ยะที่ถูกต้องตามตำราเนี่ย
ค่ะ
มันหายากมาก มันก็เลยมีตัวเล็กกับตัวใหญ่
ใช่
ไอ้ตัวเล็กเนี่ย เราได้มาร้อยกว่าตัวเราก็ออกในรายกลุ่มไปแล้ว
ใช่
ตัวละพันสองแล้วก็ปิดยอดรับจองไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือคนเข้ามากันกระหน่ำ summer sale ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยแต่ ในรายกลุ่มเนี่ยยังไม่รู้ถึงพุทธคุณว่าดียังไงเลยนะ
ใช่
ใช่
แต่มันเช่ากันแล้วเพราะมันรู้ว่าถ้าเรามาเปิดในรายกลุ่มคือมันต้องสุดยอด
ใช่
เราก็เลยบอกว่าใครที่พลาดโอกาสในการจองรายกลุ่มมารอดูในรายการ
ถูก
แต่ตัวในรายการเนี่ยมันจะใหญ่แล้วแพงขึ้นอย่างเราเองที่เราก็ยังใส่ เราก็ยังใส่สองตัว เหตุผลก็คือให้มันกินสองข้าง และตรงกลางเนี่ยเขาเรียกว่าหินปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เปรียบเสมือนว่ามันกินทรัพย์อยู่ตลอดเวลา อ่ามันกินทรัพย์อยู่ตลอดเวลา ทั้งทรัพย์ของคนอื่นทรัพย์นู่นนี่นั่นเนี่ย
คือกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวอยู่ตลอดเวลา อ่าเพราะฉะนั้นนี่ สมาชิกที่ ดูในรายการวันนี้นี่ ก็จะได้เปรียบส่วนหนึ่งตรงที่เราเอาของที่เป็นสุดยอดมาออกในรายการ ส่วนสมาชิกในรายกลุ่มก็จะได้เปรียบไปอีกแนวหนึ่งตรงที่ได้ของดีราคาถูก
ค่ะ
แต่ถ้าถามถึงเรื่องคุณภาพของเนื้อหิน สู้ที่จะออกในรายการนี้ไม่ได้
อืม
ไม่เหมือนกันเหรออาจารย์
ไม่เหมือนกันขนาดก็ไม่เหมือนกันอย่างตัวอย่างเนี่ย ไอตัวที่ออกใน ในรายกลุ่มเนี่ยมันเป็นเปลือกที่ดำ ดำเลยแต่เขาเชื่อว่า ไอตัวที่ดีๆเนี่ย มันจะมีหัวใจของหิน และโดยเฉพาะหัวใจของหินเนี่ยเขาจะมาไว้อยู่บนหลังมัน
อืม
ก็คือจะไว้อยู่ในโซนช่วงที่เป็นหลังหลังของตัวปี่เซี๊ยะ
ค่ะ
เหตุผลก็คือเขาต้องการหลังมันเนี่ยเป็นกวาง หมายถึงความเป็นมงคลปี่เซี๊ยะเนี่ยเขาก็เลยให้อยู่ข้างหลังและบนหลังเนี่ยมีเหรียญจีน มันจะมีเหรียญจีนทุกตัว อยู่บนหลัง
แกะอะครับแกะเป็นเหรียญจีน
เป็นรูปเหรียญแกะเป็นรูปเหรียญจีนเหมือนเสมือนเสมือนว่ากินจนล้นหลังอ่ะกินจนล้นอ่ะ
อ๋อกินจนล้น
อ่ากินจนล้นไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอหินเนี่ย มีน้อยในออกรายการเนี่ยเทปที่เป็นเทปที่แปลกและบอกเลยว่าต้องเร็วอย่างเดียว ต่อไปเนี่ยเทปเนี่ยคือต้องเร็วอย่างเดียว หินเนี่ยมีน้อยจริงๆแล้วน้อยมากๆแล้วก็หมดแล้วหมดเลยด้วย โดยถ้าหมดไปแล้วถึงออกรายการเทปออกไปแล้ว
ค่ะ
หมดก็คือหมด
อืม
เราจะบอกในรายการหรือว่าหมด คือถ้าหมดเมื่อไหร่เราสั่งทุกคนเลยว่าให้บอกเลยว่าหมดแล้ว
หมดอืม
หมดแล้วอย่างนี้เลยเพราะว่าถ้าเรามานั่ง
ค่ะ
รอในรายการเนี่ยมันก็จะเสียโอกาสคนที่จะคนที่มาติดตามดูไลฟ์สดเรา
ใช่
ครับ
อ่ามาติดตามดูไลฟ์สดเราเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ใครที่สนใจวันนี้ ไอ้ตัวเนี้ยออกในรายกลุ่ม พันสอง
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยออกในรายการสองพันสอง
สองพันสอง
อ่าสองพันสองร้อยบาท
สองพันสองร้อย
อ่าได้ค่าแก่พอดีอ่ะสองพันสองร้อยบาทต่อตัว
อืม
และอันนี้เนื้อหินดีกว่าตัวเล็กที่ออกในรายกลุ่ม
เพราะอาจารย์บอกนั้นตัวเล็กมันเป็นเปลือก อัน
ใช่
ใช่
นี้เป็นแกน
อันนี้มันเป็นแกน
อืม
และมันตรงตามตำราที่คือหลังหลังเนี่ยมันจะมีมีเปลือกของสี
อ๋อตัวเล็กไม่มีอาจารย์
ตัวเล็กไม่มี
อืม
มันจะมีอยู่ สองประเภทก็คือตัวที่เป็นสีน้ำเงินอมน้ำเงิน
อืม
อ่าอมน้ำเงิน
ครับ
ก็คือจะเป็นสีอมน้ำเงินแต่อีกประเภทหนึ่ง คือข้างหลังเป็นสีทองเหมือนกับที่เราใส่นี่ อันนี้คือแกนเลย
แกนเลย
อ่าแกนเลยเอาอย่างนี้ก่อนไอ้ตัว สองพันสอง เนี่ย มีเก้าสิบตัว
อืม
เก้าสิบตัวฟังไม่ผิดนะมีเก้าสิบตัว
ครับ
หมดเป็นหมดเช่าหมดเมื่อไหร่คือเลิก หมดเป็นหมดไม่มีกั๊กไม่มีเพิ่มไม่มีทุกกรณี
คือ คืออาจารย์พูดในที่นี้คือ
เราก็ไม่ได้เก็บเพราะเราใส่แล้วก็คือเราจบเลย
ที่อาจารย์พูดในนี้คือไม่รอจนวันรายการไม่มีการไปถึงวันรายการหมดก็หมดก็คือหมด
ไม่มีหมดก็คือหมดเปิดเช่ากันนะวันนี้เลยหมดก็คือหมดเลย
ค่ะ
ครับ
อันนี้มีเก้าสิบตัว
ครับ
ตัวละ สองพันสองร้อย
ครับ
ส่วนไอ้ตัวหลังทองเนี่ย ตัวหลังทองเนี่ยมีสิบสี่ตัว
สิบสี่
มีแค่สิบสี่ตัว
โอ้โห
แต่ตัวละ หมื่นห้าพัน
หมื่นห้า
อ่ายังไม่ได้ค่าหินเลยนะ
อือ
ตัวละ หมื่นห้าพัน หลังทองมีสิบสี่ตัวตัวละ หมื่นห้าพัน
มันทำไมมันต่างกันเยอะไงอาจารย์เพราะอะไรครับอาจารย์
ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เอาไว้ให้เจ้ามือบ่อนแจกไพ่จริง
ตัวนี้คือตัวที่อยู่ในมืออาจารย์ป่ะ
ใช่ตัวนี้คือตัวที่ไอ้ตัวนี้คือตัวที่อยู่ในมือเรานะ ไอ้ตัวนี้คือตัวที่อยู่ในมือเราเลย
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เจ้ามือบ่อนพก
อืม
อืม
แต่ไอ้ตัวไอ้ตัวที่หลังเป็นสีน้ำเงินเนี่ย
ลูกน้อง
ไอ้คนแจกไพ่พก
อ๋อมันไม่เหมือนกัน
ไอ้คนที่ตัวเล็กสุดเนี่ยไอ้คนที่ทำงานในบ่อนพก
อื
อืม
มันจะไม่เหมือนกันเลเวลมันจะแตกต่างกัน
ม อ๋อมันแบบ มันแบ่งแยกไปเลยอย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่อันนี้ก็คือ ที่สุดของมัน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ